สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรพัฒน์ค่ะรพัฒนามนมงคลนะคะ ภาษาเยอรมันมันสนุกค่ะ เคยทำอะไรหายไหมคะ อะไรสักอย่างที่มันหายไปค่ะ วันนี้โค้ชเลือกของ 5 อย่างค่ะ ที่มีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าหายไปเนี่ยแย่เลยนะคะ เราจะบอกว่าของหายเนี่ยพูดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจากอย่างแรกค่ะ อย่างแรกนี่ก็คือมือถือค่ะทุกคนทำมือถือหายเนี่ยเซ็งสุดๆเลยนะคะ เริ่มจากหมายเลข1นะคะทุกคน Ich habe mein Handy verloren. Ich habe mein Handy verloren ก็จะแปลว่าฉันทำมือถือหายค่ะ ใครมือถือหายพูดประโยคนี้ได้เลย Ich habe mein Handy verloren ฉันทำมือถือหาย อันที่สองนะคะทุกคนสำคัญที่สุดเลยล่ะอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อ 2 ค่ะ Ich habe mein Portemonnaie verloren. Ich habe mein Portemonnaie verloren แปลว่าฉันทำกระเป๋าสตางค์หายค่ะ Ich habe mein Portemonnaie verloren คำว่า Portemonnaie เป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่ากระเป๋าสตางค์นะคะ ฉันทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะ ต่อมาค่ะข้อ 3 ค่ะทุกคน อันนี้นี่ลืมนี่ปวดหัวเลยค่ะทุกคน Ich habe meine Schlüssel verloren. Ich habe meine Schlüssel verloren. ฉันทำกุญแจหายค่ะทุกคน ทีนี้ปกติหลายๆคนก็คงจะรู้ว่า Schlüssel เป็นเพศ der นะคะ แต่ว่าตรงนี้หลายๆดอกนะคะ เวลาเราไขกุญแจบ้านเนี่ยเราคงไม่มีแค่ดอกเดียวใช่ไหมเราคงมีหลายๆดอกนะคะ Ich habe meine Schlüssel verloren ทำกุญแจหายนะคะ ต่อมาค่ะ อันที่ 4 ทุกคน อันที่ 4 เนี่ยสำหรับคนที่อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างประเทศนะคะ อันนี้หายนี่วุ่นวายเลยค่ะ Ich habe meinen Reisepass verloren. Ich habe meinen Reisepass verloren งงไหมคะอะไร พอเดาได้ไหม อันนี้คือหนังสือเดินทางค่ะ ฉันทำหนังสือเดินทางหายอันนี้นี่เป็นของสำคัญเวลาเราเดินทางเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ข้อ 5 ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าเราไปท่องเที่ยวแล้วหายระหว่างการท่องเที่ยวก็จะเซ็งนะคะทำให้เราขาดสิ่งที่บันทึกเรื่องราวระหว่างการเดินทางนะคะ มันก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะทุกคน Ich habe meinen Fotoapparat verloren. Ich habe meinen Fotoapparat verloren. ฉันทำกล้องถ่ายรูปหายค่ะ เป็นยังไงคะ มีใครเคยมีประสบการณ์กับ 5 ประโยคนี้บ้าง มีใครเคยใช้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเล่าให้ฟังหรือว่าใครแบบ อุ้ยโค้ชพอดีเลยกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่เลยกำลังอยากจะเอาไปพูดเลย นึกไม่ออกจริงๆว่าต้องพูดยังไงนะคะ ก็หวังว่าคลิปตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ หรือว่า YouTube Channel Actual Studio นะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ